สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PANULIFE นะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของกฎนะฮะกฎแปลกๆที่เกิดขึ้นในการสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะจะน่ากลัวสยองขวัญขนาดไหนเราก็จะไปติดตามรับชมรับฟังกันครับมีปริศนามากมายให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ พิจารณากันนะครับก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับผมผมขอรบกวนเพื่อนๆขยับมือไปกดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ปุ่มแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เรื่องของกฎแปลกๆของการสอบภาคเรียนครั้งสุดท้ายของโรงเรียนแห่งหนึ่งกันเลยครับ ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนในที่สุดทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วการสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายในวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้ในการสอบครั้งสุดท้ายนี้จะแตกต่างออกไปจากการสอบในครั้งอื่นๆเพราะการสอบครั้งสุดท้ายนี้จะถูกจัดสนามสอบขึ้นณอาคารอเนกประสงค์เก่าของโรงเรียนโดยนักเรียนทุกคนทุกห้องจะเข้ารับการสอบพร้อมกันทั้งหมดซึ่งจะทำเหมือนกันทุกๆปี ทั้งนี้นอกจากเนื้อหาที่รับจากการเรียนที่นักเรียนทุกคนจะต้องท่องจำเพื่อนำมาใช้ในการสอบครั้งนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คืออยากจะให้นักเรียนทุกคนต้องจำเอาไว้ไม่แพ้เนื้อหาของวิชาต่างๆนั่นก็คือเรื่องของกฎ กฎเหล่านี้ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยของเหล่านักเรียนที่เข้ารับการสอบโดยเฉพาะ กฎข้อที่หนึ่งในวันสอบนั้นขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นดินสอปากกายางลบเพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกฎข้อที่สองจะมีการสอบทั้งหมดห้าวิชาตามตารางที่จัดเอาไว้โดยนักเรียนทุกคนต้องเข้าสู่สนามสอบและนั่งตามที่นั่งสอบให้พร้อมก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นห้ามเกินเวลานี้โดยเด็ดขาด กฎข้อที่สามนักเรียนทุกคนจะเห็นว่ามีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่สวมปลอกแขนสีดำและใช้ผมปิดหน้าไว้นั่งอยู่ที่โต๊ะด้านหลังสุดฝั่งซ้ายมือจงอย่าได้ไปสนใจนักเรียนคนนั้นอย่าได้เข้าไปชวนพูดคุยหรือทำอะไรเด็ดขาดให้รีบไปนั่งที่ของตัวเองให้เร็วที่สุด กฎข้อที่สี่ตามหลักปฏิบัติสากลของการสอบ นั่นก็คือไม่อนุญาตให้ทำการทุจริตทุกรูปแบบ เพราะหากมีนักเรียนคนไหนถูกจับได้ว่ามีการทุจริตนั้น อาจจะไม่ได้จบเพียงแค่การถูกกาหัวกระดาษข้อสอบ แต่อาจจะกลายไปถึงหัวของนักเรียนคนนั้นด้วย กฎข้อที่ห้าจะมีครูผู้คุมข้อสอบสองท่านโดยเป็นครูผู้ถูกรับเลือกหนึ่งท่านและอีกหนึ่งท่านคือคุณครูอาวุโสที่สุดของโรงเรียนที่มีชื่อว่าคุณครูวลัยลักษณ์ซึ่งอาจจะมีนักเรียนหลายคนที่ไม่เคยได้ยินชื่อของคุณครูท่านนี้แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอให้รู้เพียงแค่ว่าคุณครูวลัยลักษณ์คนนี้อันตรายมากๆเพราะคุณครูท่านนี้เป็นคุณครูที่เคร่งครัดมากๆคนหนึ่งของโรงเรียนจงอย่าทำอะไรที่ผิดพลาดโดยเด็ดขาดแม้กระทั่งคุยกันก่อนหมดเวลาที่กำหนด กฎข้อที่หกนิสัยอีกอย่างหนึ่งของคุณครูวลัยลักษณ์ก็คือการจ้องมองไปที่นักเรียนคนใดคนหนึ่งโดยแววตาที่ดูน่ากลัวขอแนะนำให้นักเรียนทุกคนว่าทางที่ดีอย่าได้หันไปสบตากับคุณครูท่านนี้โดยเด็ดขาดเพราะอาจทำให้เกิดอาการจิตตกได้ กฎข้อที่เจ็ดในบางครั้งอาจจะได้พบโจทย์ที่มีคำถามแปลกๆซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับวิชานั้นๆเช่นอาจจะมีคำถามที่ว่าเด็กหญิงปนัดดากระโดดฆ่าตัวตายวันที่เท่าไหร่หรือแม้กระทั่งกองเลือดและศพของเด็กหญิงปนัดดาอยู่หน้าอาคารอะไร ซึ่งบางครั้งจะมีภาพประกอบมาด้วยขอแนะนำให้นักเรียนทุกคนว่าหากเจอโจทย์คำถามเหล่านี้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับวิชานั้นๆให้ข้ามมันไปซะอย่าได้ไปสนใจหรือดูภาพประกอบดังกล่าวเพราะมันอาจจะทำให้ถึงขั้นจิตตกได้ กฎข้อที่แปด หากได้ยินเสียงเหมือนเสียงกระซิบเบาๆอยู่ข้างๆหูเสียงนั้นจะกระซิบบอกคำตอบในบางข้อ ขอให้นักเรียนทุกคนอ่านโจทย์ให้ดีจะสามารถกาข้อที่ได้ยินนั้นได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนนั้นเช็คให้มั่นใจแล้วว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่หากไม่มั่นใจจงอย่าตอบข้อนั้นโดยเด็ดขาดเพราะเคยมีนักเรียนหลายคนที่เชื่อเสียงนั้นและตอบผิดซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเหล่านั้นก็คือถูกคุณครูวลัยลักษณ์เฆี่ยนตีอย่างหนักข้อหาทุจริตข้อสอบจนมีรอยแผลเต็มหลังไปหมด กฎข้อที่เก้าหากนักเรียนคนไหนทำข้อสอบเสร็จก่อนเวลาที่กำหนดอย่าได้รีบลุกไปส่งข้อสอบเพราะว่าคนที่จะส่งข้อสอบคนแรกนั้นต้องเป็นนักเรียนหญิงคนเดียวกับกฎข้อที่สาม นักเรียนทุกคนจะสามารถส่งข้อสอบได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนหญิงคนนั้นส่งข้อสอบไปแล้วเท่านั้นอย่าได้ไปส่งก่อนโดยเด็ดขาด กฎข้อที่สิบหลังจากที่ส่งข้อสอบแล้วในช่วงเวลาพักของแต่ละวิชาให้พักอยู่ด้านหลังของอาคารอเนกประสงค์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้นักเรียนทุกคนเท่านั้นจนกว่าจะสอบเสร็จทุกวิชาถึงจะสามารถออกจากอาคารเรียนได้ กฎข้อที่สิบเอ็ด หลังจากสอบเสร็จทุกวิชาแล้ว นักเรียนทุกคนจะรับอนุญาตให้ออกจากอาคารเรียนได้ แต่ก่อนหน้านั้นนักเรียนต้องไปไหว้คุณครูผู้คุมสอบทั้งสองท่านก่อนโดยเฉพาะคุณครูวลัยลักษณ์ถึงจะสามารถออกจากอาคารอเนกประสงค์และสามารถกลับบ้านได้ กฎข้อที่สิบสอง ผลสอบจะออกหลังจากวันสอบสามวันโดยนักเรียนคนไหนที่สอบผ่านแล้วทุกวิชาก็ขอแสดงความยินดีด้วยส่วนนักเรียนคนที่ยังสอบไม่ผ่านจะยังมีโอกาสให้สอบแก้ตัวจนกว่าจะผ่านได้ทุกวิชาเพียงแต่ว่ายิ่งสอบแก้หลายรอบนักเรียนก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงจนอาจจะเหลือนักเรียนเพียงแค่สองคนในสนามสอบโดยหนึ่งในนั้น คือนักเรียนหญิงคนเดียวกับกฎข้อที่สาม สุดท้ายนี้ขออวยพรให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคน ประสบความสำเร็จและโชคดีในการสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายนี้ที่สำคัญขอให้จำกฎทุกข้อให้ได้เพื่อความปลอดภัยในสนามสอบยังไม่เคยมีนักเรียนคนไหนเสียชีวิตในการสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายนี้ และทางโรงเรียนก็ยังไม่อยากมีรุ่นแรกที่มีการเสียชีวิตหลังจากการสอบครั้งสุดท้าย นี่ก็คือกฎสิบสองข้อนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับการสอบปลายภาคครั้งสุดท้ายครับหลังจากอ่านทั้งหมดนะครับผมทั้งสิบสองข้อเนี่ยก็จะมีบางกฎที่น่าสนใจนะผมอย่างเช่นกฎข้อที่สามที่มีการบอกว่าจะมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านซ้ายสุดของห้องเรียน เราเข้าไปสอบเนี่ยอย่าไปสนใจนักเรียนหญิงคนนั้นอย่าไปพูดคุยอย่าไปทักอย่าไปอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคุณครูที่มีชื่อว่าคุณครูวลัยลักษณ์นะผมไม่รู้ว่าคุณครูคนนี้เป็นคนหรือว่าเป็นผีนะฮะ แล้วก็มีการพูดถึงโจทย์แปลกๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำข้อสอบนะฮะโดยบอกว่าเด็กหญิงปนัดดานั้น กระโดดฆ่าตัวตายกองเลือดและศพของเด็กหญิงปนัดดาอยู่ตรงหน้าอาคารอะไรนะฮะมันก็เลยอาจจะสอดคล้องกันไปได้หรือเปล่านะครับว่าเด็กหญิงปนัดดานะครับอาจจะเป็นนักเรียนคนเดียวกันที่อยู่ด้านหลังห้องสอบนะครับสุดท้ายนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สัญญาว่าเรื่องราวของกฎนั้นจะมีมาให้ฟังอย่างแน่นอนครับ ท้ายสุดแล้วฝันดีผีไม่หลอกครับ